วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 เดือน 12 นะคะ งานพับก็มารับงานพับเพิ่มนะคะ ขนขึ้นรถ วันนี้ได้ทั้งหมดอยู่ ชุดเดิม 4 แผ่นและชุดใหม่ได้อีก 10 แผ่นรวมทั้งหมดเป็น 14 แผ่นนะคะ งานปั๊มก็ปั๊มต่อไปอันนี้ค่ะต้องยกทีละ ยก ใช้คนยกนะคะยกเสร็จแล้วก็มัด ตัวนี้ไซส์มันจะเล็กกว่าตัว ไซส์ของเมื่อวานนะคะ อันนี้เป็นตะแกรงเจาะอลูมิเนียมเจาะรูกลม 12 มม.นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะรัด เพราะว่าเวลาเดินทางไปมันขยับไม่ได้ดูตัวข้างบนนะคะ ตัวนี้มันจะเล็กกว่าตัวอันของเมื่อวาน ตัวท้าย เอ็กซเรย์001มันจะใหญ่กว่าตัวท้าย ซีบ้า1ซีบ้า201นะคะ ตัวนี้ งานปั๊มก็ปั๊มไปเรื่อยๆนะคะไอ้เครื่องใหญ่ๆตรงนู้นน่ะเป็นเครื่องทำตีนไก่นะคะติดลายตีนไก่ ตอนนี้เรากำลังยกของขึ้นละ น่าอีกนิดนึงก็ใกล้จะใกล้เสร็จแล้วจะได้ส่งของเอาไปอบสีต่อนะคะงานอบสีต่อ โอเค วันนี้ วันที่ 4วันเสาร์ที่ 4 เดือน 12วันนี้ได้ 14 ชิ้นแค่นี้พอก่อน นะคะ ทั้งหมดมันจะต้องได้ อยู่ 72 ชิ้น ตอนนี้ยังไม่เสร็จค่อยๆทยอย ก่อน วันที่ 15 นี้น่าจะเสร็จทั้งหมดนะคะ ยังไงขอบคุณ FC SteelMetal นะคะสนใจตะแกรงโทรเข้ามาเลยค่ะ 063-207-8300 นะคะแอด SteelMetal นะคะ ตอนนี้เรากำลังเร่งเอาของขึ้นนะคะ ฝั่งนี้ขึ้นละ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่ง กำลังมัดเชือกอยู่นะคะ มัดอย่างนั้นมันจะไหลไหม หรือจะมัดกับไอ้ตรง อันนั้นอะอะไรเชือกตรงนั้นได้ไหมมันจะไหลไหม เดี๋ยวก็แกกนะ ตัวคล้องตัวเกี่ยวไม่ไหลนะ เดี๋ยวไหลมาแล้วงานงอก ใช่เดี๋ยวจะได้ไปมัดข้างนอกให้ มันรัดไม่ได้พัดไม่ได้เบรกแล้ว อันนี้กำลังมัดอยู่ จะเอากอกแกกมัดด้วยไหมมีกอกแกกด้วยตรงนี้ใช้กอกแกกมัดไหม เดี๋ยวดูดิเขาทำอะไร ตัวอลูมิเนียมของข้าพเจ้า อ๋อปิดได้พอดีด้วยโชคดีที่มีคันนี้ อ๋อโอเค ฝั่งนี้กำลังพยายามมัดกันอยู่ พยายามค่ะ เดี๋ยวให้เขาทำให้เสร็จก่อนกันละกัน ยังไง วันนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินทางละ ยังไงฝาก FC นะคะ SteelMetal ด้วยนะคะขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ